โทษพี่หนึ่งลูกนั้น
กูรอไอ้สัตว์สกัดไอ้เบิร์ดได้หลายลูกนะมึง
ไม่เกี่ยวเลย
ดีนะเบิร์ดกองตก ถ้ามันโดนบีบตรงนี้แค่ทำอะไรไม่ทันเลย
ถ้าไอ้เบิร์ดมันอยู่กลางสนามมันจะน่ากลัวอยู่แต่มันดูขอบไม่ค่อยน่ากลัว
ดูการบีบดูวิธีการบีบกูไง บีบแล้วออกข้างแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เหลืออะไรกูให้กูใครอยู่ไอ้เบิร์ดเนี่ย
ไอ้เบิร์ด เราเจอเสื้อขาวเสื้อแดง
ขาว
เวลาครับเวลา จานเวลาไม่ได้จับ
เขาจับแล้ว โอ้ยแล้ว คุยโมคุย โมคุยก่อน
ถ้ายันได้ผมเป็นคนที่สี่ด้วย วี อาร์
ได้พี่หนึ่ง
ระดับโลกเลยเราเด็ก
เดี๋ยวฟังให้ แค่นั้นก็โอเคแล้วชัดแม่งจ้างมาสองร้อยหายไปอะไรก็ไม่ แม่งสนามไม่ห้าร้อยชัดหักโอทีไปสามร้อยหายขอแล้วไม่มีแล้ว พอแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเวลาวันนี้ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่หน้า
วิ่งไม่เหนื่อยเหี้ยตอนจะให้ยิงอยู่โซ่กูชกมาได้นะ
ตื่นเต้นกดดัน
แม่งยังกันคนละทีมเลยพวกมึงนี่โอ้ยระวังระวังระวัง
กองหลังกองหน้าชนกองหลังกองหลังเขา แต่ว่า
แต่แต่ว่าแต่ว่าข้างหลังคนที่ยืดขามา
อันนี้เข้าด้วยเหรอ
ไม่ใช่ เข้าเข้าตอนซ้ำ
ดูเรียครับ ใส่ทีแล้วเสื้อแดงเสื้อแดง
บอกแล้วนี่มาตรฐานเลยเนี่ยเรามีจอทีวีแล้วขอจะพูดถึง สี่ ดี อาร์
เราจะทวีความรุนแรงเรื่อยๆ
จนมายอมจะเป็นทีนี้เบิร์ดหนึ่ง ทีนี้เบิร์ดหนึ่ง
เชื่อไหมว่าทั้งเกมถามเอาไอ้เบิร์ดให้อยู่เปลี่ยนพี่หนึ่งลงคนเดียว
แค่นั้นแหละเกมแม่ง
เห็นไหม ระดับโลกไปบีบเห็นไหมเห็นไหม
ไม่น่าเชื่อเลย
นี่ยิ่งกว่าคานาวาโร่อีก
เหมือนดัสกรทองเหลาไปไล่แบบเมสซี่ทางนู้นน่ะโรนัลโดทางนู้นน่ะแต่ก็ได้ผลน่ะ
ระวังระวังระวัง
อ้าว
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เห็นไกลกว่าเมื่อกี้
ไม่ได้สองลูกแล้ว
เมื่อกี้ไล่
เป็นห้าห้าแล้วห้า
เท่าไหร่นะเท่าไหร่แล้ว
ห้าห้า
นี่เท่าไหร่
แล้วมีจังหวะหนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งล็อกตรงเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้เบิร์ดแยกมาแก้อ่อยเบิร์ดด้วย
เป็นพี่หนึ่งมองเหลียงมึงกลัว นี่คือความรู้สึกกลัวมากใช้ฮาคิใช้อะไรด้วยใช้พลังเรา เขากลัวเฉย
ก็ดูวิธีการบีบของสุวัสดิ์จริง
ถ้าลองขึ้นสนามดูรับรองพี่หนึ่งอ่ะหายอ่ะ
เรียบร้อย
ไอ้เบิร์ดแม่งเลี้ยงสองทีหาย
เฮ้ยกูต้องประคองไว้เฮ้ยกูเป็นอย่างนั้นต้องประคองดิวะ กูอยู่ข้างไอ้เบิร์ดกูไม่เข้าบุมบามใครส่งกูไปอยู่ข้างขวาวะ
ร้าน เบิร์ด แม่งก็โยกโยกโยกไปที่หนึ่ง
ใครส่งไม่เกรงใจอายุกูเลยหาย
เฮ้ยเราต้องใช้ความแข็งไปแย่ง
ไม่หลอก
สองทีมเนี้ย มันเร็วใส่กันปุ้งปักปุ้งปักเจอทีมเราสบายทีมเราบอลออกก็เดินบอลหลังก็เดิน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเราไม้ประดับ
มันก็เลยช้าทุกอย่างมันก็เลยช้ามันก็เลยไม่มี
เราไม้ประดับ
มันก็เลยไม่ไม่มีว่าปุ้งปักปุ้งปักปุ้งปักอย่างเงี้ย
เราไม้ประดับเราไม้ประดับเราทิ้ง
จริงไหมพี่
เราเรา
เราเหมือนเล่น
ไม่ไม่มันไม่ใช่แผนเป็นหมด
เล่นเล่นเล่นอิตาลีสมัยสมัยก่อนอ่ะ
ถ้า
ทิชชึ่ง
ถ้าเราเรายันเสื้อขาวอยู่สบายเลยนะเนี่ย
ไม่ไม่เราต้องไม่ยันดิเรา
มองไกลเลย
ไม่ยันอย่างนี้
ต้องชนะดิ เราชนะแล้วอาจจะได้แชมป์เลยเนี่ย
ถ้าชนะแชมป์เลยไม่พูดถึงเลย
ใช่แชมป์กลุ่มเลยไปไอ้เจอฝรั่งเศส
งั้นยูโรเลย เมื่อคืนแม่ง
โอ้ไม่เหมือนครั้งแล้วแล้วสี่เท่าครั้งที่แล้วล่ะไอปอนมาเลี้ยงเข้าประตูเลยไอปอน
สี่เท่าที่แล้วเอามาเจ็ดคน เรียบร้อยคิงเจ็บเข่าเลย
เออไม่ได้มาเตะไอ้บอลเราน่าจะเหมาะสมมากมากกว่าบอลลีกนะเพราะรวมตัวยากที่หายทีเรา
ได้
สักเดือนหนึ่งแบ่งหนึ่งโอเคอยู่ไอ้เหี้ยทุกเสาร์ที่แม่งเลย
เออปีนี้ได้ได้
พี่นินสั่งรองเท้าใหม่ไหมครับผมมีร้อยสี่
มาแข่ง
เดี๋ยวสั่งดีแป๊บนึงใจเย็นไปพักไม่ถึง
โอ้ยเอาเงินไปทำอะไรหมอไปซื้อรองเท้าใหม่ไหมรองเท้าพี่หนึ่งจะซื้อจะนี้มาซื้อใส่
เฮ้ย ผ่อนได้ไหมล่ะผ่อนได้ไหม
นี่ไงผมให้ดูนี่พี่
ไปลองที่ร้านได้ไหม
ได้ครับ
ใส่ก่อนได้ไหมถ้าไม่ดีคืน
ได้โอ้โห
โอ้โหเอา ของไม่ดีก็คืนถูกไหมไม่กูลองใส่ได้เลย
เป็นผมซื้อกาไก่ตัวท็อปมาเลย
ไอ้โค้กกูว่าเขาแม่มึงกะมึงเนี่ยเขาเขาไล่มากูเนี่ย
ไปดูนี่รองเท้าร้านทัดนี่นันยางตัวท็อปอย่างนี้
นันยางตัวท็อป
ใช่ใช่
ที่บ้านกูมีอยู่
ตัวท็อปนี่มีกำปั้นห้อยข้างหน้าด้วยนะครับ
อ๋อ
นันยางผสม เดี๋ยวสั่งไม่ได้ดังใจ
คือถ้ามีปัญหาแล้วอย่าอย่าเล่นกับเสื้อขาวมันมัน ทีม
เขาอยู่
ทีมอื่นสูสีอยู่ คนสูสีอยู่มันคูหามันเยอะอยู่
แต่เขาก็ไม่ได้เล่นแรงนะ
เขาไม่เล่นแรงสีแดงเล่นแรง
เขาแย่บอล เขาไม่เข้าเลยห้าสิบ
เออห้าเขาไม่ได้เข้า ทีมเราก็ ทีมเราก็ระวังไอ้คิงไอ้ป้าสอง ยากหยาบเลย
ตามเกม ใครจะปล่อยให้หลุดเนาะ
แต่วิธีวิ่งคุมพื้นที่นะคิงเขาให้วิ่งสอง มันโหดเลยเสื้อขาวส่งมาเล่น
พี่ใส่เบอร์สี่สองเจ็ด
ไม่รู้
สี่เอ็ดที่หนึ่งสี่สองก็ตีคิงแล้วคิงสี่สอง
นี่พี่ ยาเทียมไงไนกี้
เออสวยนี่
มองมองแล้ว
มองแล้วต้องซูมกำเนิด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบด้วยพี่จากราคาเต็มสามพันห้า
ไม่ไม่ลดได้ไหมไม่ซื้อสำหรับพี่หนึ่งไม่ลดได้ไหมครับ
ไม่ซื้อ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ แล้วก็มีตัวนี้ ใช่แต่จะสั่ง
ที่ร้านมีพี่
ของกำลังมาครับพี่ใจเย็น
จากจากเท่าไหร่ครับจากเท่าไหร่ครับ
จากสามพันหนึ่ง
เท่าไหร่
พันเก้าไอ้พันเก้าสิบบาท
ราคาเต็มได้ไหมแต่แต่หนึ่งไม่ต้องลดหรอ
จากเท่าไหร่แปดร้อยเป็นพัน
แปดร้อย จากสามพันเหลือแปดร้อย
พี่เอ็ดดี้เสียงดังพี่เอ็ดดี้
และเซนพี่ดีโคตรเด่นเลยนะถึงไปอยู่ตรงนู้นก็ได้ยินเลย พี่
แดง
เอออย่างเงี้ยไม่น่าเกลียด
พี่คิงเตะบ่อยอย่างเงี้ยพี่
คนจังไรแล้วทำได้
ใช่ เป็นคนเลว เสียได้ก็เสีย
เอาเอากองหน้าดิตัวกองหน้าตัวมัน มันอยู่ตรงนี้พอดีผม
ยังมีดูยังมีดูคิงเลย ยังมีดีคิง
เร็ว ถ้าโกไม่เถียงเลย โอ้
แล้วมันยูโรหนึ่งในสามนี่ ทีมสี่หนึ่งในสามที่สาม
โอ้โหไม่
มีทีมไหนออกสุดไหมเดี๋ยวกูจะได้
โอ้ย
โอ้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ใช่ใช่
เราเราพบกับปัจจัยเป็นไม่เป็น
หกหนึ่งป้า
เอาหกห้า
หก ห้า
ครับสีแดงยิง
เลยไปเดียวนี่
ห้าหนึ่งนะ
ไม่ว่ายิงบวก
ไม่ถึงขึ้นหกหนึ่งนะอย่างนี้หกศูนย์
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
กดผิดฟังกดผิดฟัง
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ใช่
กดผิดฟัง สีแดงยิง
เปลี่ยนเมื่อกี้ไง
โอ้โหนี่นั่งดูห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
reset reset ใหม่ได้เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจำเอา จำเอา
มันโดนโค้ย
ถามจริงเลย
เมื่อกี้มีโทษ
ได้ ถ้าจะ
ดูตอนตอนเตะก็ตื่นเต้นอะพอจะไม่ยิงจุดโทษนี่คือตื่นเต้น
ยิงจุดโทษ เพิ่มได้สองแต้ม ที่หนึ่งบอกให้ยิงเขาก็ถ่ายคลิปวิดีโอรอแล้ว
พวกมึงอันตราย
ยิง
พวกมึงอันตรายเยอะ
ใครยิงใครทำอะไรพลาดโอ้โห เก็บข้อมูลไว้
เริ่ม
แม่งที่ยังหลาน
บอลไม่เตะเองนะไอ้สัส แม่งตะข่ายสูงกว่านี้เตะออกเตะเองแล้วบอก
เล็งอะไรเลยเล็ง
ลำพังให้เตะ
ทีมเราเล็งหลอด
ลำพังเตะข้ามคานก็ยากแล้ว
เล็งหลอดไฟจะเลยวิ่งถามคาดหลอด
ที่หนึ่งเตะลำพังเตะข้ามคานก็เหนื่อยแล้วให้เตะข้ามตะข่าย
อะไรอะไรเล่
เขาทุ่มฟาว
เฮ้ย ยังมีคนทุ่มฟาวอีกเหรอ ไม่ใจเล่นี่มีคน
ทีมเรานี่แหละกูยังบอก
ไอ้มอสแม่งสุดยอดแล้วมอส เอาไปมอสเลย
แต่ก่อนอาจจะพิ้วอยู่
มอส มาเตะฟุตซอลเราตลอดนะพี่ตอนที่สนาม
ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว กูต้องไปฝึกประคองอยู่
เมื่อก่อนเตะฟุตซอลผมพี่ตั้งแต่สองทุ่มยันเที่ยงคืนพี่คิงอ่ะ
เขาไปต่อทีสองเลยทีเดียว
เจ้าของไนท์บ็อกเลย ใช่เขาซื้อแล้วไงเจ้าของร้านหมาล่าไงข้างใน เขาขายร้านทองเลย
ใช่สาระที่หนึ่ง
สาขาที่หนึ่ง กลับแล้วมึงจะกลับเลยเหรอ
น่าจะแล้วครับ
เออมึงกลับเลยก็ได้
นะ จะกลับมาทีนะหายตัวแล้วคิงมึงจากกองหน้าจะต้องเป็นโกแล้วมึง
พี่เก่งพี่เก่งให้กลับเลยพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ตายแล้ว
อาชีพตกเลยคิงมึงจากกองหน้าหมายว่ามือเตรียมถุงมือเลย
แล้วไปเล่นเล่นเกมนี้ก่อนเพราะเข้าก่อนสามทุ่ม เดี๋ยวมึง เกมหนึ่งเกมหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกมีอะไรก็ไปหาพี่ชัดเออโทษพี่ชัดเลยอะไร
โทษพี่คนเดียวนั่นแหละ
คิงบอกแม่ความหวังของกองหน้ากูจะกลายเป็นโกอะไรเหี้ย
ว่า
สองทุ่มเองครับได้อยู่ ทีมเราก็จะเตะกันนี่ ทีมเราได้อย่างนี้เลยหรอกไม่ต้องดึงเพิ่มก็ได้ทีมเราแข่งแล้ว ขานะ วิ่งไม่ไหวเลย
เวลาจะหมดแล้ว
ไอ้ออฟมันยิงได้สองครั้งนะ นี่แล้ว
ไม่ได้
ไม่ตรงแล้ว
ตะโกนลูกตายดิ
ยิงแรงมาก
เออลูกตายดิ
เมย์เมย์ว่างว่าเมย์ ว่างว่าไปโก้หน่อยดิ
ไอ้ยังไงโยยังไม่ใหม่โยยังยังไม่เข้าปีเดือนที่สองยังเป็นใหม่โย เออ ใจดีมั้ย
ใจดีใจดีกับทุกคน
ที่ที่ที่เป็นเพศแบบไหนอ่ะ
ผู้หญิงด้วย แล้วก็
โดยเฉพาะผู้หญิง
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> โอ้
ไอ้นี่มึงไม่ได้หนามใหญ่กับกับกูเมื่อกี้นะมึงมึงขนาดนี้เลยวะ นี่กูเมื่อกี้กูยืนเลย เมสซี่หุย
อื
อุ้ย
ม
อุ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเมสซี่ว่ะ
ห้าสองห้าสอง
ห้าสอง มึงกดไอ้ไหนฟ้าไม่เห็นอะไรขึ้นเลย
ไม่ต้องกดแล้ว สองโดนเขาด่าเลยนะหนึ่งหนึ่งอยู่
เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้กดเหรอ
มึงก็กดไปหกมึงก็กดไปหกสามซะ
โดนไปสองเลย
หกสองอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันตามดู
เสมอสามสามแล้วเสมอสามสามแล้ว โดนยิงเข้าเหรอ
ไม่ รถเตะ
อย่าไปอ่านสิ สองไปสามเอาจริง ทำไมอ่านเขาว่าอยู่บอกว่าไม่อ่านเราเตะอยู่
จะสองเราอันนี้มาแล้วนะ
เราแข่งอยู่เราแข่งอยู่เออ
เออเราแข่งอยู่มึงอ่านดิ
โอ้ตามเลยไปไปตามตาม
ไม่ได้อ่าน
เออก็ไม่ต้องเข้าไปเลยเออออกซะเออมีประสบการณ์หน่อยเรื่องนี้ไปเนี่ย
โอ้
เนี่ยมึงแม่ง
ไม่สอนให้
เราห้ามอ่านนะบอกโอ้โทษที
สวย สวยเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเยอะเยอะบอก